หลังจากที่คณะลูกขุนศาลประจำเมืองแฟร์แฟกนะครับรัฐเวอร์จิเนียประเทศสหรัฐอเมริกาได้ตัดสินให้ Johnny Depp ชนะคดีในการฟ้องร้อง Amber Heard นะครับอดีตภรรยาในข้อหาหมิ่นประมาทเมื่อวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมาจากผลของคดีที่ตัดสินนะครับย่อมมีผลกระทบทำให้ชีวิตของอดีตคู่รักคู่นี้เปลี่ยนไปอย่างแน่นอนไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งทั้งจากการที่ทั้งสองฝ่ายเองก็ต่างเสื่อมเสียชื่อเสียงและสูญเสียหน้าที่การงานในฮอลลีวูดอยู่ไม่น้อยรวมทั้งผลจากการจ่ายค่าเสียหายก้อนใหญ่ที่อาจทำให้ฐานะทางการเงินของทั้งสองฝ่ายเปลี่ยนไปรวมทั้งหากทนายทางฝั่ง Amber Heard ต้องการที่จะยื่นอุทธรณ์ก็อาจจะทำให้คดีนี้ไม่อาจจบลงง่ายๆอย่างที่คิดเอาไว้ หลังจากที่คณะลูกขุน 7 คนใช้เวลาประมาณ 3 วันนะครับในการพิจารณาคดีหมิ่นประมาทและผลการตัดสินของคณะลูกขุนมีผลทำให้การที่เฮิร์ตเขียนบทความอ้างว่าเป็นเหยื่อการใช้ความรุนแรงทางเพศรวมทั้งคำแถลงการปัญหาชีวิตสมรสของเธอต่อศาลนั้นฟังไม่ขึ้นทำให้เข้าข่ายเป็นการหมิ่นประมาทนั่นเองจากคำตัดสินคดีนี้ทำให้ Amber Heard ถูกเรียกค่าเสียหายแบ่งเป็น 2 ส่วนได้แก่ค่าเสียหายในรูปแบบค่าสินไหมทดแทนหรือเรียกว่าค่าเสียหายตามจริงนั่นเองนะครับประมาณ 10 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ340ล้านบาทและได้รับค่าเสียหายเชิงลงโทษหรือเรียกง่ายๆว่าค่าเสียหายทางแพ่งนะครับอีก5ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐถ้าเป็นเงินไทยก็170ล้านบาทรวมทั้งหมดนะครับประมาณ15ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเป็นเงินไทยทั้งหมดนะครับ510ล้านบาทนั่นเองจากเดิมที่เดปเรียกร้องไว้50ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือเป็นเงินไทยประมาณ 1,717 ล้านบาทส่วนทางฝั่ง Amber Heard นะครับก็ชนะในการฟ้องกับเดปข้อหาหมิ่นประมาทจากการที่ทนายความของ Johnny Depp นะครับกล่าวหาว่า Amber Heard เนี่ยเป็นคนโกหกเรื่องการเป็นเหยื่อความรุนแรงโดย Amber Heard นะครับจะได้รับเงินค่าสินไหมทดแทนที่ฝั่ง Johnny Depp จะต้องจ่ายให้เธอนะครับเป็นเงิน2ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือเป็นเงินไทยประมาณ68ล้านบาท จากเดิมที่เรียกไว้100ล้านเหรียญนั่นเองนะครับเนื่องจากในส่วนที่คณะลูกขุนเห็นพ้องต้องกันว่า Johnny Depp ได้กล่าวหาว่า Amber Heard เป็นคนที่จัดฉากห้องเสมือนว่าถูกเดปทำร้ายก่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเดินทางมาตรวจสอบที่บ้านของเธอหลังคำตัดสินของศาลอีเลนเบสฮอคฝ่ายกฎหมายของ Amber Heard นะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการ Today ทางสถานีโทรทัศน์ NBC ในคืนวันพุธที่ 1 มิถุนายนว่า Amber Heard ในฐานะลูกความจะขอยื่นอุทธรณ์ในคดีเนื่องจาก Amber Heard ยังมีหลักฐานอีกเป็นจำนวนมากที่ไม่ได้นำมาประกอบหลักฐานในชั้นศาลและศาลก็มีการนำสิ่งที่ไม่ควรเปิดเผยเข้ามาในการพิจารณาคดีด้วยซึ่งอาจทำให้ลูกขุนในศาลเกิดความสับสนและเธอยังมองว่าคณะลูกขุนถูกโน้มน้าวจากกระแสความคิดเห็นบนโลกโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะใน TikTok ที่โจมตี Amber Heard เป็นจำนวนมากที่อาจส่งผลต่อรูปคดีทำให้ลูกขุนถูกโน้มน้าวจิตใจให้เข้าข้างและตัดสินให้ฝั่ง Johnny Depp เป็นฝ่ายชนะ แม้สถานการณ์ทางการเงินของ Amber Heard นะครับแต่ยังไม่เป็นที่เปิดเผย แต่จากคำให้การในการพิจารณาคดีชี้ให้เห็นว่าอาชีพการงานของเธอต้องหยุดชะงักลงเนื่องจากการต่อสู้กับอดีตสามีของเธอ แม้เธอจะได้รับค่าตัวจากการแสดงภาพยนตร์ และผลงานทางโทรทัศน์มาโดยตลอด โดยเฉพาะที่ทางทนายของ Amber Heard นะครับได้เปิดเผยว่าในภาพยนตร์ Aquaman 2 หรือ Aquaman and the Lost Kingdom นะครับที่เธอรับบทเมราเธอจะยังได้รับค่าตัว 2 ล้านเหรียญดอลลาร์ตามสัญญาเหมือนเดิม แต่จากรูปคดีและภาพลักษณ์ที่เสียหาย เธอก็อาจเผชิญความเสี่ยงที่ Warner Brothers อาจลดบทบาทหรือปลดเธอออกจากภาพยนตร์ ตามที่ผู้บริหารให้เหตุผลว่าเคมีของเธอกับนักแสดงหลักไม่เข้ากัน อีกทั้งทนายฝั่งของ Amber Heard ยังกล่าวอ้างว่า ในการฟ้องร้องครั้งนี้ทำให้เธอเสียโอกาสรับงานแสดงภาพยนตร์เรื่องใหม่ของ Amazon Studio ไปอีกด้วย รวมทั้งจากกรณีที่ทอเรนโดเฮอร์ตี้ผู้บริหารและที่ปรึกษาของหน่วยงานไม่แสวงหาผลกำไร สหภาพเสรีภาพพลเมืองอเมริกันนะครับหรือย่อว่า ACLU ที่ได้ให้การต่อศาลว่า Amber Heard สัญญาว่าจะมอบเงินจากการชนะคดีความที่ฟ้อง Johnny Depp ในประเทศอังกฤษในกรณีของเดอะซันนะครับเป็นจำนวนเงิน 7 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับเพื่อการกุศลนั้น แต่กลับกลายเป็นว่านะครับ Amber Heard กลับโอนเงินบริจาคแบบทยอยจ่ายทีละก้อนทีละก้อนนะครับรวมเป็นเงินทั้งหมดเพียง 1.3 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นนะครับและเงินบางก้อนพบว่าถูกสั่งจ่ายจากอีลอน มัสก์ด้วยนะครับจนกระทั่งมีข่าวว่า Johnny Depp นะครับได้เซ็นเช็คสั่งจ่ายเงินเข้าองค์กรการกุศล 2 แห่งครับในชื่อของ Amber Heard ด้วย แล้วแบบโดยตรงจนครบตามจำนวน โดยไม่ได้ผ่านมือของ Amber Heard เลยนะครับ นั่นคาดการณ์ว่า Amber Heard จะยังมีความสามารถในการจ่ายค่าเสียหายต่อไปได้หรือไม่ ตามบทความของ CBS ได้ระบุว่า Amber Heard ยังสามารถใช้เงื่อนไขตามกฎหมายในการจ่ายค่าเสียหายก้อนนี้ได้ เช่น หากต้องการจะอุทธรณ์จริงๆ ตามแผนที่ทนายได้เปิดเผย Amber Heard อาจต้องวางหลักทรัพย์เต็มจำนวนพร้อมดอกเบี้ย เพื่อวางประกันแก่ศาลหรือหากไม่สามารถวางเงินประกันได้ศาลอาจใช้วิธีอายัดทรัพย์สินและรายได้บางส่วน หากพบว่าเฮิร์ตยังมีศักยภาพในการหารายได้อยู่ หรือในกรณีที่ Amber Heard นะครับมีทรัพย์สินไม่เพียงพอ จนอาจต้องใช้วิธีการฟ้องล้มละลาย ซึ่งอาจทำให้ค่าเสียหายลดลงได้บางส่วน แต่ไม่ใช่ทั้งหมด เพราะกฎหมายล้มละลายระบุว่าลูกหนี้ต้องมีหน้าที่รับผิดชอบค่าเสียหายที่เกิดขึ้น จากการจงใจกระทำความเสียหายต่อเจ้าหนี้โดยเจตนา รวมทั้งยังต้องจ่ายค่าเสียหายในเชิงลงโทษตามเดิม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ Johnny Depp ในฐานะผู้ชนะคดี อาจจะตัดสินใจคัดค้านกระบวนการเหล่านี้ หรืออาจยอมเจรจาไกล่เกลี่ยเพื่อให้ Amber Heard นะครับปรับลดค่าเสียหายลง หรือละเว้นไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายเลยก็ได้ หาก Johnny Depp รู้สึกว่าสามารถเรียกร้องความยุติธรรม และเรียกคืนชื่อเสียงที่เสียไปกลับมาได้แล้ว หรือหาก Amber Heard นะครับเลือกที่จะอุทธรณ์การเจรจาต่อรองเพื่อขอลดค่าเสียหายลง ก็อาจเป็นประเด็นที่ถูกยกขึ้นมาพูดถึงในชั้นศาลได้ในภายหลัง แม้ในการฟ้องร้องคดีครั้งนี้ Johnny Depp นะครับจะเป็นผู้ถือไพ่เหนือกว่าในฐานะฝ่ายที่ชนะคดี แต่ที่น่าสนใจมากกว่าก็คือ เขาจะได้รับผลกระทบในด้านใดบ้าง หลังจากที่คดีความเสร็จสิ้นลง ทั้งจากความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการเสื่อมเสียชื่อเสียงของเขาเอง รวมทั้งรายได้ในฐานะนักแสดงฮอลลีวูดแถวหน้าที่หายไป จากการโดนถอดถอนออกจากแฟรนไชส์ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ และโอกาสที่จะทำให้เขาอาจยังถูกปฏิเสธบทภาพยนตร์จากสตูดิโอใหญ่ๆ อเล็กซานดรา วิลล่า ผู้เชี่ยวชาญด้านการประชาสัมพันธ์จากบริษัท In-House PR ได้ให้ความเห็นกับเว็บไซต์สำนักข่าว Daily Star ว่า แม้ตลอดคดีความที่ผ่านมามากกว่า 6 ปี Johnny Depp เปรียบเสมือนเหยื่อที่ถูกพรากชีวิต ความยุติธรรม และชื่อเสียงในระดับ A-list ของเขาไป แต่เขาเองก็ยังคงเป็นที่พูดถึง และยังเป็นที่ชื่นชอบของบรรดาผู้ชมทั่วโลก และจากการเรียกร้องค่าเสียหายในครั้งนี้ อาจทำให้เดปกลายเป็นหนึ่งในดาราฮอลลีวูดที่ร่ำรวยที่สุดอีกครั้งหนึ่ง วิลล่าได้เปิดเผยนะครับว่าณตอนนี้อาชีพนักแสดงของ Johnny Depp เนี่ยกำลังรุ่งเรือง ไม่ใช่แค่ว่าเขาเป็นผู้กุมหัวใจของผู้ชมทั่วโลก แต่เขาเองสามารถเลือกที่จะแสดงในหนังฟอร์มยักษ์ในอนาคตได้ และยังกล่าวเพิ่มเติมว่าในระหว่างพิจารณาคดี Johnny Depp เองก็เป็นผู้ยอมเปิดเผยชีวิตส่วนตัว ทั้งเรื่องดีและเรื่องแย่ต่อศาลเพราะไม่ใช่แค่ความต้องการที่จะเอาชนะคดี แต่ต้องการทวงคืนความยุติธรรมกลับคืนมาสู่ตัวเขาเองต่างหาก แม้เขาจะต้องเผชิญกระแสด้านลบนะครับ แต่ตัวเขาเองนะครับก็ยังเป็นดารานักแสดงที่อยู่ในใจผู้ชมมาเสมอเลยนะครับ สถานีโทรทัศน์ในสหรัฐอเมริกายังคงฉาย rerun ภาพยนตร์ Pirates of the Caribbean นะครับที่เขาเคยแสดงอยู่เรื่อยๆ นั่นอาจทำให้เขาสามารถกลับมาเป็นนักแสดงแถวหน้าที่สามารถอัพค่าตัว และทำรายได้สูงสุดทั่วโลกได้อีกครั้ง โดยที่ไม่จำเป็นต้องง้อค่ายใหญ่ๆอีกต่อไป แต่ในอีกด้านหนึ่งนะครับเขาเองก็ต้องเผชิญกับกระแสด้านลบ และการถูกตราหน้าว่าเป็นผู้ชายที่ใช้ความรุนแรงต่อครอบครัว และก็กลายเป็นคนที่ทำร้ายภรรยานะครับตามคำที่หนังสือพิมพ์อังกฤษเดอะซันนะครับใช้เรียกเพื่อโจมตี Johnny Depp ในบทความเว็บไซต์ที่นำไปสู่การฟ้องร้องนั่นเองนะครับและส่งผลให้เขาแพ้คดีในศาลอังกฤษก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับรวมทั้งความเสียหายทางด้านรายได้ และโอกาสจากการที่เขาต้องโดนถอดถอนจากแฟรนไชส์ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ ทั้งๆที่เขาเองก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้แฟรนไชส์ภาพยนตร์เหล่านี้ประสบความสำเร็จทั้งบทกรินเดลวัลด์นะครับใน Fantastic Beasts และบทแจ็คสเปโร่นะครับใน Pirates of the Caribbean ซึ่งทีมกฎหมายของ Johnny Depp นะครับได้ให้การกับศาลว่าการถูกถอดบทแจ็คสเปโร่ทำให้ Johnny Depp นะครับสูญเสียรายได้ราว 23 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ อีกทั้งในระหว่างที่เขาดำเนินการฟ้องร้องอยู่นั้นนะครับหนังสือพิมพ์เดอะซันในปี 2018 ในปีนั้นนะครับเขามีผลงานแสดงภาพยนตร์มากถึง 5 เรื่อง แต่หลังจากที่เขาแพ้คดีนะครับทำให้เขามีผลงานการแสดงในปี 2019 และ 2020 นะครับเหลือเพียงปีละ 1 เรื่องเท่านั้นเองนะครับรวมทั้งการที่เขาต้องมีค่าใช้จ่ายในการสู้คดี ก็ทำให้เขาสูญเสียรายได้ไปมากพอสมควรเลยนะครับสำนักข่าว AFP นะครับได้กล่าวอ้างความคิดเห็นของโปรดิวเซอร์ฮอลลีวูดนะครับสงวนนามไว้นะครับเขาไม่บอกชื่อนะครับที่เคยร่วมงานกับ Johnny Depp ในอดีตนะครับเกี่ยวกับผลกระทบในคดีนี้ว่าความเสียหายมันเกิดขึ้นไปแล้ว ต่อจากนี้อาจเริ่มกลับสู่ภาวะปกติ แต่ผมไม่คิดว่าเขาน่าจะได้งานใหญ่จากค่ายหนังใหญ่ๆ ที่ปกติมักจะมีงานจ่อคิวเยอะแยะอยู่แล้ว ค่ายหนังคงไม่อยากจะทนความล่าช้าจากการเสียเงินไปกับนักแสดงที่ไม่เจิดจรัสเหมือนเดิมอีกต่อไปมันคงดูเสี่ยงเกินไปหน่อยที่จะเอานักแสดงแบบนี้มาแสดงในหนังแฟรนไชส์มูลค่านับพันล้านเหรียญ โปรดิวเซอร์รายนี้นะครับยังกล่าวอีกว่าปัจจัยที่ทำให้ Johnny Depp นะครับไม่สามารถกลับมาเป็นดาราแถวหน้าของฮอลลีวูดได้อีกครั้งนะครับเป็นเพราะพฤติกรรมที่ไม่เป็นมืออาชีพนะครับที่ทีมกฎหมายของ Amber Heard นะครับได้เปิดเผยต่อศาลและต่อผู้ชมทั่วโลกทั้งการดื่มสุราขว้างขวดสุราใช้ยาเสพติดและมักออกไปกองถ่ายสายบ่อยๆนะครับรวมทั้งการส่งข้อความที่กล่าวถึง Amber Heard นะครับด้วยถ้อยคำรุนแรงไปถึงดาราเพื่อนสนิทอย่างพอลเบตานีนะครับที่โปรดิวเซอร์รายนี้ใช้คำว่าน่ารังเกียจซึ่งทั้งหมดนี้นะครับอาจทำให้เขาถูกแฟนภาพยนตร์ผู้หญิงที่อ่อนไหวอาจรู้สึกไม่พอใจไม่ชอบและบอยคอตภาพยนตร์ที่เขาแสดงเลยด้วยซ้ำนะครับแม้กระแสโดยรวมนะครับของคนในโลกโซเชียลและคณะลูกขุนในศาลจะมีความเห็นเอ็นเอียงไปทาง Johnny Depp เสียเป็นส่วนใหญ่ถึงกระนั้นนะครับโปรดิวเซอร์ก็ยังให้ความเห็นเพิ่มเติมว่าด้วยบทบาทและฝีมือการแสดงของ Johnny Depp นะครับที่ประหลาดแหวกแนวมีเอกลักษณ์ Johnny Depp นะครับอาจจะได้ไปแจ้งเกิดกับงานแสดงภาพยนตร์นอกกระแสหรือหนังต้นทุนต่ำแทนภาพยนตร์ฮอลลีวูดและอาจทำให้เขานะครับได้งานแสดงหนังจากในยุโรปเช่นหนังจากฝรั่งเศสนะครับหรือเยอรมนีเพราะในยุโรปไม่ค่อยสนใจเรื่องคดีในศาลของเขามากเท่าไหร่นั่นเองนะครับ